เอฟ ซี ตู้ก้อนเนาะ
โดย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งตู้ก้อนเพิ่นแน่เนาะเพิ่นก็ผิดหวังซ้ำเท่า
ผิดหวังเด้เนาะผิดหวังกันซ้ำเลยล่ะนะ
ผิดหวังส่ำเฒ่า
แม่นซ้ำแล้วซ้ำอีก
เราคือสิเว้าว่าอยากอายคนเด้คันฮ้องไห้
ซ้ำเลยไปเนาะ
อ้าวเราเว้าไปซั่นรถโอ้ยเนาะ
เป็นเพลงได้บัดหนึ่งเนาะ
<laughs> น้ำตามันไหลลงหัวใจเหี่ยวๆ
โอ้กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นทางอันฝั่งลาวเนาะทางไทยพี่น้องหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพิ่มเติมก็คือมื้อนี้เนาะบ่าวไทยก็เดินทางมาที่ห้านของเจ๊ดาวคือเก่าพี่น้องมาอัปเดตเรื่องของหัวใจเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเพิ่มเติมว่าซั่นเนาะมามื้อนี้ก็เจอหลายผู้หลายคนพี่น้องเลยเนาะมามื้อนี้มาพร้อมสายฝนพี่น้องฝนก็เทลงมาเอาแท้เอาว่าเนาะฟังเสียงอาจจะบ่ได้ยินได้ยินแต่เสียงฟ้าเสียงคนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามให้กำลังใจทางบ่าวกับไพตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะไปพี่น้องบ่ต้องว่าลายใหญ่ห้างเนาะก็สิเข้าไปหาทางเจ๊ดาวเพิ่นพร้อมๆกันกับบ่าวคำไพเลยพี่น้องมันมีอันมีเพลงเพิ่นขึ้นมาได้ได้แบบนี้เนาะ
เออมีแล้ว
แนวนี้พี่น้องเอ้ย
ผิดหวังส่ำเฒ่า
กกป่ายสาเหตุเพิ่นจึงเฮ็ดเนื้อเพลงออกมานะย้อนว่ามีคนผิดหวังจับเฒ่ามานี่เป็นแถว
เออก็เลยคิดเพลงออกมาเนาะก็เลย่แต่งเพลงออกมาอาตัวก้อนก็ถูกไปทำนองนั้น
แม น แม่นถือกับชีวิตเราเป๊ะเป๊ะเลย
แต่ฮะแต่เฮาก็ให้กำลังใจเราอยู่อะสู้ๆหาผู้ใหม่ว่ะ
แม่น
คันว่ามันมันหักคันมันแม่นเนื้อคู่เฮามันหักสิสิได้กันว่ะ
บ่ยากดอกเนาะ
ข้อยก็หวังว่าแบบนั้นหั้นแหละว่ะยังสิไปหาอีกอยู่เดะยังบ่ได้อันนั้นได้
ยังบ่ได้ยอม
ยังบ่ได้ยอมถอยได้
ป้า สู้ขนาดพี่น้อง
หาแต่
ผิดหวังมาแล้ว สามสี่ ครั้งยังสิไปต่ออีก
อืม
ยังสู้ขนาดเนาะ
แม่นย้อนว่าความอยากได้เนาะเราก็คิดนึกเอาในใจว่าตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกตื้อไปตื้อมาบัด
หาคนที่ใช่เด้
ไม่ได้จ้อย
ผิดหวังเอาได้เลยว่าสิไปก็ไปหาเมียยามนี้ฝนตกฟ้าลงนี่โอ้ยลำบากคือหยังนี่เนาะบ่ได้แม่นง่ายเด้พี่น้องเอ้ย
อืมยามแล้งใครแน่เนาะ ยามหนาวผัดหนาวอีกบัดนี้
ลุยน้ำลุยโคลนดิ
แม่น
โตกะเฒ่าแล้ว
ลุยน้ำ
อืม
หนาวได้
ลุยโคลนเนี่ยไปยามนี่
เนาะ คันลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนี่ทิดอองนี่จนยกมือยกทุ่งขาวยอมบ่กล้าไปนำตอนนี้หั่นไป
บ่ไปนำเลยติ
แม่นโบกมือแล้วว่าซั่น
ฝนมาแล้วเด้
อ้าวบาทนี่ฝนก็ตกเพราะฝน
โอ้ยฝนตกเลยเด้อ
ฝนก็มาพี่น้องบัดนี้ฮะ
เอฟซีบัดนี้เออ
เสียงดังเลยเนาะ
ดัง
เสียงกระโกน
บ่าวคำไผ
ดังอะไร
มาเลยเนาะ
แม่นเสียงนก
สังกะสีขอบใจดูยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมกัน
โอ้ยเนาะ
แล้วก็รอติดต ตามตามต่อตอนต่อไปหั้นแหล้วว่าเป็นใดลุงก้อนสิมาหามื้อใดแหละสิลงให้เบิ่ง
โอ
นั่นแห้ละคันฝนบ่ตกน้ำบ่อันน้ำบ่ท่วมถนนบ้านเราบ้านเราก็คือสิได้มาเนาะแต่ถ้าฝนตกแบบนี้ก็เราก็บ่ได้มาเด้ เอฟ ซี เอ้ยมาบ่ได้เราเฒ่าแล้วสิย่อรถขวมห้วยก็บ่ได้
โอ้แต่ว่ามานั่งลิ้นมานั่ง เว้ากันธรรมดานี่ติ
มานั่งลมมานั่งลมแล้วอะขึ้นฮอดอยู่เราอะยังขึ้นฮอดอยู่ได้
โอ้ ญาติว่ามาแบบ อยากกันกระซับแบบความสัมพันธ์คือที่เคยผ่านมาแหละอย่างน้อยหนุ่มอเมริกาเห็นนี่โอ้ยเป็นเรื่องเนาะ
ง่ายได้เนาะ
แม่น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 เราก็เราก็สิว่ามาแบบฮักแพงกันนี่แหละมาแบบคิดฮอดแบบว่าบ่ได้เห็นกันดนเลยเด้เป็นทิศปลายสองทิศเลยเด้เออ
ให้แล้ว โอ้
แม่น
เพราะว่า
ก็เลยอยากมา
เขามีคนนั้นคุยนำแล้วเขาตัดสินใจแล้วเนาะ
เออเฮาเลือกเฮาเลือกแล้วเฮาเลือกผู้เดียวได้เฮาจะบ่เล่นหลายคน
คันเขาสิไปแบบ แม่นแล้วว่าไผจะเอาหลายคน
แม่น
ตอนนี้เลือกไล่แล้วบ่
ก็เลือกผู้ผู้อเมอยู่อเมริกาพู้นแหละ
อ๋อมีคน ท้องแล้วตอนนี้
แม่ มีแต่ถ้ารอลุ้นว่า จะลงเอยกันแบบใดเท่านั้นนะ
สินุ่งผ้าสลง ผ้านุ่งผ้าสลงค่ะ
ถ้ารอเอาอันสิ้นสันกับผ้าสลงอยู่เดี๋ยวนี้ฮัน
แม่นบ่
เพื่อจะหาผู้บ่าวให้ได้แต่ละคนนี่ ผ่านมานี่หลายคนแล้วยังบ่ได้ผ้าสลงจักเทื่อ
ยังบ่ได้บ่
อองเราจนยอม
เอาไป
ทิดอองก็
ตาหอดบ่
ทิดอองเป็นล่ามเนาะทิดอองเนาะ
เออเป็นเรา
ครับขอให้ความหักในครั้งนี้สมหวังในเจดาวเด้อ ทุกคนก็ ช่วยเสียแล้วก็เป็นแห้งใจ
กำลังใจให้เนาะ
เนาะให้ทางอันเจดาวแล้วก็ทางอันหนุ่มเมืองนอกเพิ่นพี่น้องสมหวังความหักในครั้งนี้เนาะ
เนี่ย
หนุ่มเมืองนอกดูได้จะมาขอนะเจ๊
ยังแล้วยังบ่ฮู้ว่าสิมามาขอมื้อใดแต่ว่า
สิ้นปีบ่
เอ่อเดือนสองเนาะเพิ่นสิมาเนาะ
โอ
เดือนสองปีนี้เพราะปีที่มา
้
แม่นแม่นแม่นเดือนสองสิฮอดนี่แหละแล้วยก
ดีเด้อดาวเด้อ
สบายดี
อ้าวสบายดีเลยแท้
เออ
สบายดีไปแล้วพี่น้อง บ่เป็นอย่างมีแต่อันทางบ่าวคำไพกับทางพ่อแพทย์นี่ที่ถามต่อเนาะเพราะว่าหมู่
แม่น จบคลิปไปแล้วเนาะ อ่ะ เริ่มต่อเลยบอกกันไป
โดย เพิ่นว่าจะมาหาในเดือน
เดือนสอง
สองเข้าเหลืองเพื่องแล้วเนาะ
อืมเขาเดือนเพิ่งแล้ว
แนวใดก็ต้องรอสมรอลุ้นนำกันพี่น้องว่า คู่นี้จะจบมาแบบ happy happy หรือว่าจังใดเนาะ
Happy Indie ว่าเลยนะใด
แนวใดก็ต้องรอเบิ่งรอชมเนาะ เอฟ ซี ในครั้งนี้ว่า ทาง ทีมงานเท่านี้ จะได้มาอัปเดตเนาะเรื่องความมัก ความฮักเรื่องของหัวใจนี่ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันเป็นระยะระยะพี่น้องว่า
ถือว่าฮัก
จะหวานหรือว่าจะเปรี้ยว
เออ
อืม
โดย
ถือว่าฮักไก่เนาะบัดนี้เนาะ
ความฮัก
แม่นไก่หวะ
มาอยู่ไกล
ข้ามทวีปได้
เออข้ามทวีป
ข้ามทวีป
คนละเวลา
แม่นบ่แม่นข้ามฝั่งโขงเด้ข้ามทวีปเลย
แมน บ่แมนบ่แมนลักข้ามโค้งได้ลักข้ามทวีปเลย
ตอนนี้ ตอนนี้บ่แม่นลานอนลานอนพันอยู่บ่ตอนนี้เอาหาได้
อ่า
จนเป็นไข่
เป็นไข่
โอ้เจ้า
ทางอ้ายเพิ่น
แม่นบ่
อ้าโทษตัวเอง
บอกกับไผบ่ชวนเลยว่านี่น่ะ บ่บ่แผนว่าจากมา
เออนาเฮาบ่ส่วนเลย บ่ชวนกัน
อยากมา
อยาก
หลายคน
ชวนคอยไปอัน
มาลองมึงอยู่ว่ะ
ตู้สุนทรพุ่นเพิ่นน่ะ
อืม
กินจนบ่เวิร์ดเด้น่ะ
โอ
เนาะ
้
เออคง จะคน
บ่าวพรกิน
เบาแหลกมาตำหลัง
สองคำซอยจุ
ขมบ่
มันดิบ
ก้อยขม นุ่มตั้ง
นมกระตั้งข้างลุ่ม
ป้า
เพิ่นว่า
กระตั้งข้างเทิงกระตั้ง
อ๋อ
ตั้งเบิด
ทานติดอองนะจนหิวข้าว
เออ
อดข้าว
แม่นบ่
อดข้าวมากิน
บ่ได้กินอดเอาอยากกินซอยจุ เมื่อวานนี่
กินสามคนสี่คนบ่เบิดติเนาะ
ลองเบิ่งเมื่อวานนี่
เฮาก็กินคำเดียวเฮากินดิบบ่ได้
ได้ห้าคำซอยจุ ป้าโตยำปุดปุดปิดปิดแซ่บอะไรเด้
อืม
ผู้นี้แหละนี่กินดิบได้
เนาะ
สุดยอดเลยเนาะ
สมว่าก้อยขมนุ่มตั้งก็ดีเด้
กินได้เดี๋ยวเนาะ
ตั้งเบิดบ่
มีแฮยาวๆ
บ่ไป
ตั้งทั้งลุ่มทั้งเทิง
บ่อันทางอันเจ้ดาวเพิ่นนี่ก็ตั้งเฮ็ดเป็นอดีได้ ทุกอย่างอะนะ
เออโอ้ยสีระดับฝีมือ
เพิ่นเฮ็ดนี่บ่ได้ซิมเลยใส่เครื่องปรุง
ระดับฝีมือแล้วเนาะโอ้ยเจ้าก็ได้
ใส่เครื่องปรุงเลยก็เสิร์ฟเลยอ่ะ
แม่น
เออแซ่บเฉยเนาะ
คันว่าหิวคันว่าหิวอยู่รักษาเพิ่นข่อยยังอดมากินอยู่พี่เด้
แม่นพอแพทย์นี่มาแต่จำพรมากินอยู่พี่
มาแต่จำพรข่อยมื้อนี้
สุดยอดเลยพี่น้อง
อ้าส่วนบ่นาแล่นมาเลย
เนาะ
เออ
บินรถมาบ่ได้ถามบ่นาเลยมื้อนี้
สิ่งอย่างเดียวเนาะ
แม่
จังใดก็อดให้มันหิวๆจะไปกินอยู่หน้าพุ่นแหละร้านเจ๊ดาวพุ่นแหละวะ
อ
เออื
ม
โอ้ยฝนเนาะ
เดี๋ยวจังหน่อยนี่ก็ อ้ายเพิ่นตื่นนี่ก็เดี๋ยวก็โทรมา ปล่อยคารม ความมักความหักใส่เจดาวอีกเก่าเป็นหัก
เออ
คุยกันคุมื้อบ่
ความห่วงใย
โอ
มื้อหนึ่งห้ลายเถื่อแล้วเราโทรมา
มื้อหนึ่งหลายเทื่อ รุ่นข้างเนาะรุ่นข้างสายบ่
กลัวฮอดกินข้าว
อืม
อืม
กินข้าวยังบ่ปานกินข้าวนี่มีแต่สามเวลานี่
อืม
กลัวสามเวลาอีก ตั้งแต่ไก่ยังบ่ทันตื่น
โทรมานี่ติดสายบ่ได้ได้
โอ
แม่นบ่
ติด้สายแล้วโทรหาคำไพโทรหาติดอองโลดว่าติดสายกับไผ
โอ
ที่ข้อยกับ้ลูกค้าโทรมาเนาะ
โดย
กลางเว้นนี่กลางเว้นกลางคืนเขาเด้เฮาขายเครื่อง มีลูกค้าโทรมา
อ๋อ
บางทีก็โดนเติบแล้วเนาะประมาณสองนาทีสามนาทีเด้
เออ
จังหวะเพิ่นโทรมาเด้
โดยโดย
เพิ่นก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเนาะ
ก็มี
คันสองสามนาทีนี่เพิ่นก็เข้าใจอยู่คันเป็นครึ่งชั่วโมงจังซี่
ก็มีให้แน่ เราให้
ก็แม่น
คุยกับไผเว้าหยังคือโดนแท้ว่าซั่น
โอ้โต
เพิ่นว่าโอ้เรามีเวียกมีงานก็เว้าบ่ได้อ้ายก็ทีแรกเพิ่นโทรมาถามก็เพราะว่าน้องก็มาบ้านแล้วจังซี่หั้นนะ
อ่า
ก็เพิ่นก็คือสิเข้าใจอยู่ดอกคันว่าคนเฮามันฮักมักกันก็ต้องไว้ใจกันเนาะ
แม่นต้องไว้ใจกันเข้าใจกัน
แม่นบางเทื่อก็ เอื้อยน้องเพิ่นอยู่ไกลจังซี่บ่ได้คุยบ่ได้เว้านำกันโดนก็บางเทื่อก็อาจจะโดนแหน
ไอ้น้องก็อยู่ไทยหลายคนเด้
่ หั่นนะ
โอ
โอ้
้
บางเทื่อพี่น้องโทรมาทางไทยจังซี่เนาะ
เพิ่นเป็นคนลาวเฮาบ่
บ่อันเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเป็นคนลาวอยู่บ้านนากุจาน
เพิ่นเป็น
คนลาวแต้
นาคุดจาน
เออนากุจานเฮานี่แหละ
ๆหน้ากุจาน
บ่าวผู้ไทย
บ่าวผู้ไทยตัวนี่เนาะ
บ่าวผู้ไทยสาวลาว
แม่น
ไปอเมริกาแต่สมัยตะกี้พู้นแหล้ว
สมัยสงครามโลก
แม่นๆ
สุดท้าย มาได้สาวลาวบัดนี้ฮะ
เมียอเมริกาก็มีเลยเนาะไปได้ชาวลาวแล้วบัด
เมียอยู่อเมริกาเคยมีแล้วเนาะ
เคยมีแล้วเราเลิกกัน
เลิกลากันหย่าห่างกัน
อ๋อ ยังบ่ได้มีลูกมีเต้าบ่
ลูกเราสามสี่คนเอ่อก็อยู่อเมริกาเบิด
ลูกเราก็ใหญ่แหละ
แล้วก็มีอยู่ลาวอยู่เซโนคนหนึ่ง ลูกเมียอยู่บ้านนากุจานเนี่ยนะคนหนึ่ง อยู่อเมริกากับคนอเมริกาต่างหาก
อ๋อ อืม
แต่ได้ดีได้ดีเบิดเลยได้เนาะ
อายุอานามของ อายุอานามของเพิ่นเท่าใดเอ่ย
แม่น
หกหกสิบบ่
ประมาณนี้แหละเพิ่นอยู่อยู่นอกบัดเพิ่นบ่ได้ทุกเวียกทุกงานหน้าตามันยังหนุ่มอยู่ได้
หกสิบนี่แล้ว
อื
เออหน้าตาเพิ่นยังหนุ่มอยู่
ม
หนุ่มกว่าข้อยอีก
คนที่ว่าเอาเอาลงอันในในเฟซน่ะบ่
แม่น
แม่นแม่น
อ๋อก็แสดงว่ายังหนุ่มเด้น่ะ
อันน่ะแต่ แต่ว่าลายเราเป็นคนมีลายตัวผู้มีลายได้
เอาไปถ่าย ใจ
อาๆๆๆ
เออ
ลายเรื่องลายน่ะมัน
ลาย
ใจกับเปิด
บ่แม่นสิมาตีราคาว่าคนบ่ดีบ่ได้เดะ
ใจแล้ว
ลายนี่มันเป็นศิลปะเดะ
บ่ค่อย เสื้อบ่ค่อยมักคนสักลายได้
โอ
เอาแล้ว
เออ้ข้อยบ่ได้มักคนเกลี้ยงได้
โอ
ข้อยมักค้นมีลาย
เรื่องลายนี่
ฉันค่อยสิเลือกว่าเออ
มักคนมีลาย
เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเนาะบางคนก็มักแฮงนี่จนได้ว่าซักใส่กับ ต้นตู่ผู้ใดบางคนนี่ซักใส่หัวหน้าหัวตาผู้ใดลายนี่
แม่นแหละเพราะว่าคนเฮามันมักบ่คือกันเนาะ
เขาเจ้ามักนะ แม่น
ยิ่งบางคนก็บ่มักผู้ชายสักลายแต่ข้อยพัดมักข้อยมักคนสักลาย
แม่น
แต่บ่ถือว่าสักหน้าตานะ
เพราะว่า เรื่องเรื่องเรื่องลายนี่
พี่น้องนะป้า
เจ้าสิมาอันว่า
ลายสมถวย
คอนเฟิร์มว่าอัน
พี่น้องนะนะเปิดได้เบิ่งว่ามีลายคือกัน
ผู้มีลายนี่บ่ดีมันก็จะเป็นไปบ่ได้
ลายเพียงท้องลายบ่
ทิดอ่องทองลายหัดไว้
พี่น้อง
อ่องท้องลายเลย
เนาะ
ไปเด้อ
ป้าพี่น้อง
ไปถ่ายไปเด้อ
ไปทางใดอะนะ
แล้วเขาโทรนำอยู่เมื่อยแล้วเขาที่นี่บ้านแล้ว
เอาแล้วโทรนำทางใดเด้บัดนี้เนาะผู้สาวโทรนำทิดอ่องพี่น้องวุ่นๆอยู่
เออ
กลัวฮอดตู้ก้อนบัดนี้
เออหนาเนาะ
ตอนนี้บ่
แมนโทร้
โอ ฝนตกนี่ก็บ่ได้หยุดได้หย่อน
สายจนบ่ว่างฝนตกกะแข้งฝนตกกะแข้งไปน้ำแกงกะลุย
น้ำแกงก็ลอย
อ๋ อโท
ไปย้อนเวียกย้อนงานพี่น้องเอ้ยหนัวหน้าของมันเลยพี่น้องนี่นะ
ฝนตกกะแข้งหมู่ให้ท่าหมู่ให้ท่ากับบ่ได้ท่าพี่น้องเบิ่งแหน่นี่ฮะ
ไปถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย
ไป
ฝนตกกะแข้งน้ำแกงกะลุย
ถ่ายอยู่คนละครับ ไปถ่ายไปแล้ว
แม่น
ถ้าไปพร้อมกันกับบ่ได้เนาะ
เขาที่ไปแล้ว
แม่น
หมู่ก็สิไปคือกันนี่นะ
ไปกันอยู่ทางไหนก็สิเมื่อเลยได้จ้ะ
เอาแล้วเพิ่นก็สิเมื่อแล้ว
เอาให้ให้
เขา
พี่น้อง
ให้ทินออกไปก่อน
โทรนำจนเมื่อยแหละ
โดยให้ทิศอองไปทวงเวลาไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอแพทย์ครั่บ
แม น
ส่งตัวคนหนึ่งไปก่อน
บ่าวกับไพ่นี่สิไปตามหลังเนาะ
โดย
เอ้ยกับบ่ว่ากันพี่น้องเว้าหยอกเว้าแซวกับทิศอ่องเพิ่นเนาะ
กล้องบ่ดีตายยี่ไฟใหม่แหละ
ไม่บ่ดี
อืม
ตายแล้ว
เพิ่นจะไปหาผู้ใดเด้ถามทิศอ่องเพิ่นนี่
บ่ฮู้คือกันคือว่าไปทางโพนบางหญ้าพุ่นแหละว่าซั่น
โอ
โอ้ยผู้สาวบ้านพูดปัญญาโทรน้ำอีกแล้วพี่น้องนะ
้ ซื้อ
ถ่ายคลิป
หึ
กลางคืนก็ไป
แม่นปานนั้น
ป้า
ป๊าดโต
ถามค่อยนี่
ตอนคืนก็โทรนำไปถ่ายคลิป
เอฟซีมาของ
อันนี้ไปช่วยเหลือเจ้เอ้ยตายแล้ว
จักว่าจังไหนเพิ่น
ใส่ยา
ใส่ยาทิศอองนำ
ใส่ยาที่ดองน้ำ
ฮะ
กลางคืนก็ไปเหรอวะ
สยาปุก
บ่ได้ไป
ทิศอ่องจนยังล่ม
โอ้โหแล้วเจ๊ก็ตายแล้ว
พูดโพงโง่หมกแป
ทั้งผู้ถ่ายทั้งผู้สัมภาษณ์ตายแล้วนี่
เนาะ
เออ
ย่านแม่นได้ทิศอ่องเลยนี่คันว่าบ่แม่นเจ้ดาวเพิ่นบ่เว้าหรอก
เอากระจายกายเฮือนข่อยเนาะข่อยก็เฮ็ดนั่นแหละเออ
แม่น
ย่านแม่นนี่รู้เพราะว่าบ้านเจ้ดาวนี่
ไปก่อนไปถ่ายเหลือไปหนักเพิ่นไปแต่ว่ามันนี่มันก็
ที่หนทางเนาะ
แม่น
ตกหลายสายเลย
เอ อ
เออ
เว้าบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยบางเทื่อนี่
ว่ากับบาป
เจ้ดาวเพิ่นเว้านี่
เอากระบะไปเนาะ
อาจจะแม่นก็มีได้เนาะ
เพิ่น อันเป็นตัวก้อนเราให้แล้วนี่
แม่นแม่น
ทุกคนให้แล้วน้ำตาแตก
น้ำตาแตก
ภาพภาพแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
อันเป็นตัวก้อนเราให้แล้วนี่นะ
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปพวก
ทุกคน ไปแล้วพี่น้องฝนตกกระแข้งน้ำแกงกะลุยพี่น้องเบิ้งน้ำกันพี่น้องบ่แม่นว่าบ่าวกับไผว่าเอาได้พี่น้องเบิ้งรถนี่ฮะ
ไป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 ก่อนลุยลุยลุย
เออ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปหา
บัดโทรมาหนักกระเทวายได้จ้ะ
ไปหาผู้ใดเนี่ย
เชื่องั้น
เสื้อกันฝนกับ
เชื่อกันคนเจดาว
ลักของเจ๊ดาวพี่น้อง
เออจะได้ไหมเนี่ยเยอะไปนี่
อ๋อโธ่ สิไปใช้ทิศอ๋องเนี่ย
ไปพูดแล้วบนหนักพัว
บนไหนน่ะ
พูดแล้วบนช่วยเหลือเพิ่นไปเบิ่งวานนี่
คนช่วยเหลือไปว่านนี้
แม่นแหละไปเบิ่งตอนแรงๆกันแล้วก็กลับมันค่ำเลยบ่ได้ถ่าย
โอ้มือนี่มือนี่กับญาติมันคำแข่งผลไป
เพิ่นเพิ่นยัน แม่น เพิ่นจะสิไปเวียกนะเพิ่นโทรมา สามสี่ รอบแล้วแต่ฝนบ่ทันตกแต่ก่อนท่านกินข้าว
อืม เพิ่น
ตั้งแต่อยู่พูน
เพิ่นจะไปหาหน่อไม้บ่
โทรนำกัน ฮะ
เพิ่นจะไปหาหน่อไม้บ่
จักสิไปไสเพิ่นน่ะรอโดนเนาะกับอีต้นเพิ่นกระเทือนได้นัดเพิ่นมาแต่ไห้แต่หน้านะ
พี่บ่าเพิ่น
เพิ่นย่างมากิโลนึงพอ้
โอ โดยโดยโอเคสั้นไปก่อนเด้อเดี๋ยว
นะมันไกลทางเพื่อนๆนะ
เดี๋ยวผลเช้าจะไปน้ำหลัง
โอเค
โดยบ่ได้ใส่เสื้อกันฝนมาเสื้อกันฝนอันเดียวของเจ๊ดาวเจ้าเอาไปเลย
เออ
โอเคโอเคเดินทางตลอดปลอดภัย
โอเคโอเคไปก่อนไปถ่ายเพื่อนมันแล้ว
โดยบ๊ายบาย
ลูกน้องอ่ะจัดก่อน
ลูกเจ็ดดอก
ให้มันฮอดเจ็ดดอก
แม่นมันคำก่อนเมื่อวานนี่ว่าสัน
พี่เล็กเนาะ
กลับบ้านแปดโมงพุ่นวะ
ขับมาได้ได้เมื่อวานนี่นะเออ
เอ
พี่น้องว่าวหยอกพี่น้องพี่น้อง
อ
เพิ่นได้ของดีจากทุกคน ได้ของดีครับบ่สู้เงินตาหรอกเนาะ
แม่นทุกก้อนยังแพงเงินตา
แมน ตู้ก้อนนี่มีทั้ง เจ็ดแปดดอกมีทั้งเสน่ห์มีทั้งของดี
ของขังของ
ของขังก็มียัง
ยัง
ผิดหวัง
ยังผิดหวังยังยังสู่ตู้อันยังสู่เงินตาบ่ได้บ่
ตะพืด แมนแมน ป้าพี่น้องว่า ว่าไปว่ามาเลยการ ดูตนทุกก้อนอยู่เนาะ ดูตนทุกก้อนอยู่ว่ะผิดหวังเลยเลย
ผิดหวังซ้ำเท่าแล้ว
ผิดหวังซ้ำเท่าอยากอายคนเด้ขันสีห้องให้ ผิดหวังเอาไปเลยโอ้ยสิบาปทุกก้อนอยู่ทางบ่าวกับไพ่ก็ดีเฮ็ดจังใด
ไปพ่อเมียกับบ่ได้เนาะ
เนาะไปคอก็ บ่ได้ ไปใกล้ก็บ่ได้ ไปไกลก็บ่ได้
อืมใกล้ก็บ่ได้ไปไกลก็บ่ได้
แมน
อยู่ใกล้ก็ผิดหวังอยู่ไกลก็แห้งผิดหวัง
อยู่ไกลแห่งติ๊กแล้ว ครับทุกก้อนนี่เรา ใจแบบใจฮ้อนเนาะฮะว่าเนาะ
แม่นแล้วใจฮ้อนโอ้
ไปเห็นปุ๊บอยากเอาเมื่อโลดจังสินะไผก็สิเอาได้นะ
คนบ่ได้ลมกันเนาะ
บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันจักเทื่อได้คุยแต่นำโทรศัพท์ล่ำ เทื่อซองเทื่อทำนี่นะ
อืม
ใครก็บ่อยากด่วนสรุปตัดสินใจเอาไว้ปานนั้นน่ะนะ
อ๋อ
เออพี่น้องคนก็มาบัดนี้ข้างหน้าก็บ่ได้ยิน
แน่
บ่ได้ยินเสียงบัดนี้เนาะ
แม่น
ก็สิพอประมาณนี้ได้บัดนี้ได้สำหรับคลิปนี้ได้
ได้ยินแต่เสียงบอกของไผ
ได้ยินเสียงเลย
เนาะ บ่ได้ยินเสียงแล้ว
อืม
ทางบ่าวกับไพ่ก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะถ้าว่า เรื่องความมักความฮักของทางเจ้ดาวเพิ่นจะหวานหรือว่าจะเปรี้ยวจังใดเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันต่อเนาะ ขอขอบอกขอบใจทั้งเจ้ดาวเพิ่นที่มานั่งโอ้นั่งลุมนำสำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้สบายดีเจ้ดาว โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คนก็มาว่าสั้นฟังหน้าก็บ่ได้ยินหลังเนาะ ได้ถ่ายถามทางเจ้ดาวเพิ่นก็ มีแต่รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องว่าความมักความฮักของเจ้ดาวนี่จะจบออกมาแบบ happy ending หรือว่าจังใดเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกทุกท่านเนาะเป็นแฮงเชียร์แล้วก็กำลังใจให้ทางเจ้ดาวและกันหนุ่มอยู่เมืองนอกพี่น้อง อาแจ็คมานูหัวสั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะ ก็ ทางบ่าวคำไพ่ก็ขอขอบอกขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนอะไรที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามให้กำลังใจทางบ่าวคำไพ่ตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพี่น้องเนาะ ไปตามถนนหนทางกะ ใช้รถใช้ถนนกะ ให้มีสติระมัดระวังพี่น้องฝนตก บางเทื่อก็อาจจะเกิด ถนนมื่นเนาะ อาจผิดพลาดล้มหรือว่า พารถเกียกรถอย่างได้พี่น้องโอเคเนาะพี่น้องไม่ต้องว่าหลายอย่าห่างเนาะสำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้ ทางบ่าวคำไพ่ขอตัว โจคลิปไว้ลากลับบ้าน สะก้อนพี่น้องแต่แต่กลับบ้านก็คือสีบ่ได้พี่น้องถ้ารอผลเศร้าสะก้อนเนาะ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะจะมาอัปเดตเรื่องความฮักของเจ้ดาวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันต่อว่าสั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี